คำเตือน เรื่องราวเรื่องนี้สร้างขึ้นจากจินตนาการเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาอ้างอิงถึงบุคคลอื่นหรือเหตุการณ์จริง
ผมชื่อจิ้น เรื่องที่ผมจะเล่ามันเกิดขึ้นเมื่อปีก่อน ตอนนั้นผมเพิ่งอายุ 20 ปีเต็ม เป็นช่วงที่ยังเรียนอยู่มหาวิทยาลัยปี2 ชีวิตก็เหมือนเด็กวัยรุ่นทั่วไป ใช้เวลาไปกับการเรียน เล่นเกม เที่ยวกับเพื่อนบ้างตามประสา แต่สิ่งที่ไม่ธรรมดาสำหรับผม คือการได้รู้จักใกล้ชิดกับพี่สาวของเพื่อนสนิทคนหนึ่งของผม เพื่อนผมชื่อเจ อยู่กลุ่มเดียวกันมาตั้งแต่มัธยม เรามักจะไปมาหาสู่กันบ่อยๆ บ้านของเจอยู่ในซอยไม่ไกลนักจากมหาวิทยาลัย วันนั้นเป็นครั้งแรกที่ผมได้เจอกับพี่สาวของมัน เธอชื่อมน อายุ 30 ปี มากกว่าผม 10 ปีพอดี ตอนแรกผมคิดว่าเจคงพูดเล่น เวลาบอกว่าพี่สาวสวยเกินกว่าจะเป็นพี่ใครได้จริงๆ แต่พอได้เจอก็ยอมรับเลยว่า มันไม่เกินจริงเลยแม้แต่นิดเดียว มนเป็นผู้หญิงที่ดูมั่นใจ บุคลิกดูเป็นผู้ใหญ่ มีเสน่ห์แบบที่เด็กหนุ่มอย่างผมเผลอมองตามโดยไม่รู้ตัว ผิวเธอขาวเนียน หน้าตาคมสวยแบบผู้หญิงทำงานที่ดูแลตัวเองดี ทุกครั้งที่ผมไปบ้านเจ ถ้ามนอยู่บ้าน ผมมักจะทำตัวไม่ถูก รู้สึกเกรงอย่างบอกไม่ถูก แต่ก็อดไม่ได้ที่จะชำเลืองมอง อยู่ไปอยู่มา เหมือนโชคชะตาเล่นตลก มีหลายครั้งที่ผมต้องไปบ้านเจ แล้วดันเจอว่ามันไม่อยู่ แต่พี่มนอยู่แทน เธอมักจะชวนผมนั่งคุยแก้เก้อ คุยเรื่องเรียน เรื่องชีวิต เธอมีวิธีพูดที่ทำให้ผมรู้สึกผ่อนคลายขึ้นเรื่อยๆ จนบางครั้งผมก็ลืมไปเลยว่า เธอเป็นพี่สาวเพื่อน วันหนึ่งตอนบ่าย เจโทรมาบอกให้ผมเอาของไปส่งที่บ้าน มันติดธุระออกไปข้างนอก พอผมไปถึงก็เป็นพี่มนที่เปิดประตูให้ เธอใส่ชุดอยู่บ้านด้วยเปรียบ แต่กลับดูดีจนผมไม่กล้ามองตรงๆ เธอยิ้มให้แล้วพูดเล่นๆว่าทำไมผมต้องทำหน้าเหมือนเด็กไม่กล้าเข้าใกล้ผู้ใหญ่ ผมหัวเราะกลบเกลื่อน แต่ความจริงคือใจผมเต้นแรงมากกว่าปกติ เรานั่งคุยกันในห้องนั่งเล่นนานเกินกว่าที่ควรจะเป็น จากเรื่องเรียนเล็กๆ น้อยๆ กลายเป็นเรื่องชีวิตของเธอ เธอเล่าว่าในวัย 30 ความจริงแล้วก็มีความเหงา มีความกดดันที่เด็กอย่างผมอาจไม่เข้าใจ ฟังไปฟังมา ผมกลับรู้สึกว่าพี่มนไม่ได้ไกลเกินกว่าจะเข้าถึง เธอมีมุมอ่อนแอที่ไม่เคยคิดว่าจะได้เห็น สิ่งที่ผมจำได้ชัดคือบรรยากาศในวันนั้นมันเงียบเกินไป เธอมองหน้าผมนานกว่าปกติ และผมก็อาจไม่เบือนสายตาหนีได้ สุดท้ายผมเป็นฝ่ายพูดตัดความเงียบว่า พี่ดูไม่เหมือนพี่สาวเพื่อนเลย เธอหัวเราะนิดๆ แต่ไม่ได้ตอบโต้ ตรงนั้นแหละที่ทำให้ผมมั่นใจว่า ความรู้สึกบางอย่างไม่ได้เกิดขึ้นกับผมคนเดียว หลังจากวันนั้น ทุกครั้งที่ไปบ้านเจ มันเหมือนมีความลับที่ผมกับพี่มนเก็บไว้ร่วมกัน แค่สบตาก็รู้ว่ามีอะไรบางอย่างที่มากกว่าความบังเอิญ มันไม่ใช่เรื่องที่ผมภาคภูมิใจจะเล่าให้ใครฟัง แต่ก็เป็นเรื่องที่ผมไม่อาจลืมได้ ตลอดปีที่ผ่านมา ภาพรอยยิ้ม สายตา และคำพูดบางคำของพี่มนยังตามหลอกหลอนในหัวผมอยู่เสมอ มันไม่ใช่ความรักแบบหนุ่มสาวทั่วไป แต่มันเป็นความรู้สึกต้องห้าม ที่ผมเองก็ยังไม่แน่ใจว่าควรจะเก็บไว้ในใจ หรือควรจะปล่อยให้เลือนหายไปกับเวลา เพราะสุดท้ายแล้ว ผมก็ยังแค่เป็นเด็กหนุ่มอายุ 20 ปี ที่เผลอใจไปกับพี่สาวของเพื่อน และเธอเองก็คือผู้หญิงวัย 30 ปี ที่เผลอเปิดประตูหัวใจให้เด็กคนหนึ่งอย่างผม